คงจะทราบกันดีแล้ววันนี้แม้ว่าทั้งคู่เลยบิ๊กต่อท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเรียกบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลเนี่ยนะครับเข้าพบพูดคุยกันแต่สุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงตรงที่ถูกย้ายทั้งคู่
ค่ะ
หลายท่านทราบเรื่องราวอยู่แล้วแต่หลายท่านอาจจะไม่ทราบเบื้องหน้าเบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆวันนี้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับคุณผู้ชมครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลเดินทางไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐา ทวีสินที่ทำเนียบรัฐบาลท่ามกลางสื่อมวลชนจับตากันเป็นจำนวนมากบิ๊กโจ๊กก็ถูกเรียกเข้าไปพบนะครับบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นคือตั้งแต่ช่วงเช้าทุกคนคาดการณ์กันอยู่แล้วว่าการเข้าพบครั้งนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆแต่ไม่มีใครคิดว่าจะโดนเด้งทั้งคู่ภาพที่เห็นเนี่ยจะเป็นภาพบิ๊กโจ๊กหลังจากที่ออกมาเจอกับนายกและภาพบิ๊กต่อด้วยครับตอนที่ออกมาหลังจากคุยกับนายกรัฐมนตรีตอนเช้าเสร็จสิ้นปรากฏว่าพอทั้งคู่คุยกันเสร็จสรรพเรียบร้อย หลังจากนั้นผบ.ตร.กับบิ๊กโจ๊กนัดแถลงข่าว ตอนนั้นทุกคนก็ยังคิดว่าบรรยากาศการแถลงข่าวน่าจะจบลงอย่างชื่นมื่นเพราะภาพในวงแถลงข่าวถ้าสังเกตดีๆเนี่ยวันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำอารัมภบทเชื่อว่าถ้าใครดูไลฟ์สดจากข่าวช่อง8คงฟังเต็มๆผมย่อๆเพราะตอนที่แถลงข่าวอย่างแรกวันนี้ผบ.ตร.พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลยืนยันว่าไม่มีเรื่องขัดแย้งส่วนตัว
ค่ะ
อันที่สองผบ.ตร.ท่านยืนยันว่าคดีที่เกิดขึ้นกับบิ๊กโจ๊กทั้งหมดจะถูกส่งไปยังปปช.อันนี้อันที่สองอันที่สามเรื่องที่บิ๊กโจ๊กไปฟ้องหรือทีมงานบิ๊กโจ๊กไปฟ้องผบ.ตร.จะถอนทั้งหมด หลังจากนั้นบรรยากาศการกอดเอวกันก็เกิดขึ้นดูบรรยากาศตอนกอดหน่อยก็ได้นะฮะก่อนจะฟังเสียงแต่ละท่านเพราะวันนี้มันมีนัยยะเปิดเต็มจอเลยฮะเห็นไหมฮะ
ค่ะ
จะเห็นบรรยากาศว่าพอแถลงเสร็จทุกอย่างดูเหมือนกับชื่นมื่น นี่ฮะ เพราะเอาตั้งแต่วรรคที่หนึ่งผบ.ตร.ประกาศเลยว่าจริงๆไม่ได้ขัดแย้งกับบิ๊กโจ๊กแล้วพูดอยู่เสมอว่าทำงานมันจะขัดแย้งกันไม่ได้ ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ยังบอกว่าคดีบิ๊กโจ๊กจะส่งไปปปช.คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคดีบิ๊กโจ๊กตอนนี้กำลังถูกหมายเรียกบางส่วนเนี่ยถูกไปปปช.แล้วแต่แกโดนข้อหาใหม่เพราะฉะนั้นข้อหาใหม่เนี่ยของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเดิมทีเนี่ยถ้าออกหมายเรียกมันอาจจะสู่หมายจับถ้าหมายจับนั่นหมายความว่าบิ๊กโจ๊กอาจจะถูกสกัดเป็นผบ.ตร.ทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นคดีตำรวจจะไม่อยู่ในมือแล้วคดีบิ๊กโจ๊กจะไปปปช.ฟังเสียงผบ.ตร.ชี้แจงเรื่องนี้ดูก่อนฮะ
ในกรณีที่มีการ แถลงข่าวหรือเรื่องของคดีนะครับ จากนี้ไปเนี่ยนะครับคดีที่เกี่ยวเนื่อง กันทั้งหมดเนี่ยเราจะส่งให้องค์กร กลางหรือปปช.ในการทำคดีต่อไปทั้งหมด นะครับเพื่อจะได้ให้เป็น คนกลางในการทำให้เกิดความยุติธรรม นะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ทั้งหมดคดีที่เกี่ยวเนื่องนะครับ ที่มีการพูดกัน มาหลากหลายคดีที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมดก็จะส่งให้ปปช.ดำเนินการ นี้ได้ทำเรียนท่านนายกเรียบร้อยนะครับเพื่อไม่เห็นภาพ ของความขัดแย้งทางนู้นพูดทีคนนี้มาทีจริงๆอ่ะพี่
ครับเพราะฉะนั้นผบ.ตร.ท่านก็พูดมีเหตุผลเมื่อคดีของบิ๊กโจ๊กจะไปสู่ปปช.บิ๊กโจ๊กก็ตอบกลับเหมือนกันว่าวันนี้ตัวเองไปพบนายกรัฐมนตรีมามีแนวคิดจะหยุดเรื่องความขัดแย้งเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องกลับมาเรื่องของการทำงานเพื่อประชาชนขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้บิ๊กโจ๊กก็บอกว่า โดยเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นท่านนายกภาพที่วันนี้บิ๊กโจ๊กไปเจอนายกให้นโยบายมาว่าจะต้องช่วยกันพาองค์กรให้มีความสามัคคีทำงานเพื่อประชาชนส่วนเรื่องที่ตัวเองถูกหมายเรียกล่าสุดคือเรื่องคดีฟอกเงินซึ่งอยู่ในพื้นที่ของสน.ทุ่งสองห้องผบ.ตร.ท่านมีนโยบายส่งสำนวนให้กับปปช.เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมดังนั้นเรื่องนี้หมายเรียกที่ส่งไปที่บ้านผมยังไม่เห็นแต่คดีจะเข้าสู่ปปช.ทันทีฟังเสียงบิ๊กโจ๊กอธิบายมั้งฮะ
ท่านผบ.ตร.เนี่ยท่านมีนโยบายนะครับในการที่จะส่งสำนวนทุกสำนวนที่เกี่ยวเนื่องไปยังปปช.เพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมนะท่านพูดชัดเจนนะครับนะแล้วก็เพราะฉะนั้น ไอ้ที่ออกหมายมาแล้วเนี่ยไอ้ที่ออกหมายมาแล้วนะครับนะตอนนั้นผมอยู่เชียงใหม่นะครับผมก็ยังไม่รับหมายนะวันนี้หลักการรับหมายเนี่ยตามปวิอาญาบอกว่าจะต้องให้เจ้าตัวรับหรือไม่พ่อแม่ญาตินะครับไปฝากไว้กับ เด็กที่บ้านไม่ได้ฝากแม่บ้านไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เท่ากับว่าผมยังไม่ได้รับหมายเพราะฉะนั้นกระบวนการรับหมายยังไม่เริ่ม นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าวันที่ 21 เนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่าจะเรียกไปวันไหนอ่ะเพราะผมก็ไม่รู้แต่ก็ตามข่าวว่า 21 เพราะผมยังไม่เห็นหมายนะครับก็ถือว่าวันนี้ผมยังไม่รับหมายแต่ เมื่อสำนวนส่งไปปปช.แล้วนะก็จะเป็นการดำเนินการของปปช.ทั้งหมดนะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดกันตามตรงเนี่ย คือหลายคนเนี่ยคาดการณ์ว่าคดีบิ๊กโจ๊กเนี่ยบิ๊กโจ๊กต้องการให้ไปปปช.เพราะอย่าลืมนะครับว่าทันทีเนี่ยถ้ามันมีคดีแล้วเป็นตำรวจทำและโดนหมายจับมันจะมีผลกับการแต่งตั้งผบ.ตร.ที่เกิดขึ้นทันทีและสำคัญคือวันนี้ตอนที่บิ๊กโจ๊กแถลงแน่นอนที่สุดเรื่องที่ลูกน้องไปฟ้องผบ.ตร.
เห็นบอกก็จะถอนเหมือนกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับบิ๊กโจ๊กใช้คำว่าเมื่อวันนี้ผมเทใจให้ผบ.ตร.เกินร้อยเรื่องทั้งหมดมาจากผบ.ตร.เป็นฝ่ายดำริที่จะพูดคุยดังนั้นส่วนเรื่องลูกน้องผมที่โดนคดีอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ทุกอย่างเมื่อจบก็ต้องจบส่วนลูกน้องเมื่อโดนคดีก็ต้องว่ากันตามกฎหมายพูดง่ายๆก็คือถ้าฟ้องผบ.ยอมถอนถูกไหมฮะลูกน้องที่โดนตำรวจออกหมายเรียกก็ว่ากันไปคดีบิ๊กโจ๊กผบ.ก็เสนอว่าไปปปช.ฟังบิ๊กโจ๊กอธิบายฮะ
ต้องเสียสละเรื่องราวในอดีตนะครับคือ ก็เหมือนที่บอกนะครับใครมีคดีอะไรก็ ลูกน้องผมมีคดีก็ไปแก้เอาถูกไหมครับใครมีที่ต้องชี้แจงก็ไปต้องไปทำแต่ว่าวันนี้ งานที่ท่านผบ.ตร.มอบหมายเนี่ยนะครับทุกหน้างานเนี่ยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นรองคนไหนผู้จัดการคนไหนก็ต้องทำเต็มที่นะครับเคลื่อนเพื่อประชาชน
คุณผู้ชมครับและหลังจากนี้แถลงข่าวเสร็จให้ดูภาพบรรยากาศตอนโอบเอวหน่อยนี่ก็มีนัยยะอีกเหมือนกันหลังแถลงข่าวเสร็จบิ๊กโจ๊กเนี่ยไหว้แบบชนิดที่ว่าเรียบร้อยมากถ้าคุณผู้ชมดูตอนถ่ายไหมฮะ เป็นการโค้งเพลงรอบนี้ทีมงานเพลงรอบเห็นไหมฮะ
โน้มตัวลงไป
โน้มลงไปถึงเข็มขัด
ค่ะ
นี่คือการที่ผู้อาวุโสน้อยไหว้พี่แบบอ่อนน้อม แล้วก็กอดเอว แต่ใครจะนึกจะฝันหลังจากนั้นประกาศของนายกออกทันทีฮะ คุณผู้ชมครับท่านนายกรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งนะฮะย้ายท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผบ.ตร.ย้ายมาช่วยที่สำนักงานของนายกรัฐมนตรีแน่นอนที่สุดและแต่งตั้งพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นายก
แม้ว่าภาพที่จะมีการไหว้และกอดกันดูเหมือนกับจะสยบรอยร้าวแต่ปรากฏว่านายก สั่งย้ายทั้งคู่ครับคุณผู้ชมฮะ วันนี้ คนก็จับสังเกตเหมือนกันคือด้วยท่าของบิ๊กโจ๊กเนี่ยน่าคิดนะเพราะคุณผู้ชมจำได้แบบว่าวันนี้ก่อนจะย้ายทั้งคู่เนี่ยคุณผู้ชมดูผังตัวนี้ฮะที่เราทำให้ดูแล้วเปิดให้ดูเต็มจอ ปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยก่อนหน้านี้เลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะตอนที่ไปแสดงความยินดีตอนที่ทางด้านของท่านต่อศักดิ์ขึ้นมาเป็นผบ.ตร.ก็จะสังเกตว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยแกจะมีเอกลักษณ์โอบเอวรุ่นพี่
ค่ะ
เวลาแสดงความยินดีวันนี้สยบเกาเหลาระหว่างผบ.กับบิ๊กโจ๊กวันนี้ก็โอบเอวอีกส่วนคำสั่งแก้ไม่ได้แน่ๆฮะ
อืม
ทันทีที่คำสั่งออกย้ายทั้งคู่
ค่ะ
วันนี้อยากให้ฟังจากปากของท่านนายกรัฐมนตรีสักนิดหนึ่งคุณเศรษฐา ทวีสินได้ออกมาอธิบายเรื่องนี้ว่าทั้งสองท่านยังบริสุทธิ์อยู่แต่เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปด้วยความสะดวกดูแลประชาชนได้อย่างเต็มที่ดังนั้นจึงเรียกทั้งสองท่านมาช่วยงานที่สำนักนายกชั่วคราวเป็นเวลา
อืม
60 วันเพื่อเปิดทางให้ตรวจสอบเรื่องนี้ ไม่ใช่ลูกน้องแต่ละฝ่ายวันหนึ่งพูดอย่างอีกวันหนึ่งพูดอย่างพวกท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านรู้ว่าควรจะพูดหรือไม่พูดอะไรนี่คือนายกบอกนะฮะท่านนายกรัฐมนตรียังบอกด้วยเพราะนักข่าวถามว่าวันนี้เมื่อย้ายเสร็จมั่นใจใช่ไหมว่าความขัดแย้งในวงการตำรวจจะเรียบร้อยคุณเศรษฐาบอกผมก็ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญทุกประการไม่ได้สบายใจที่ต้องทำอย่างนี้แต่เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำเพื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะได้เดินไปข้างหน้า
วันนี้ออกจดหมายฉบับหนึ่งที่เชิญทั้งสองท่านเข้ามาช่วยงานในสำนักนายกนะครับ อีกฉบับหนึ่งก็คือท่านให้ท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรเป็นรักษาการนะครับ รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเดี๋ยวเย็นนี้จะมี คำสั่งการออกไปอันหนึ่งตั้งคณะกรรมการมา3ท่านครับให้ท่านมาอธิบายพูด มีการพูดคุยกันนะครับ ว่าต้องควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรในช่วงที่ถูกโอนมาปฏิบัติหน้าที่ในสำนักนายกครับท่านก็รับปากว่าจะพยายามไม่พูดอีกแล้วนะครับ ให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย ให้มีการสืบทราบความจริง ให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปข้างหน้าได้อย่างไม่มีการแทรกแซง นะ
แล้วกรรมการที่จะมาตรวจสอบเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมดูสักนิดนึงนะครับว่าเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
ทั้งหมดมี3ท่านอย่างที่บอกก็คือจะตั้งกรรมการแต่ย้ายออกมาก่อนไม่ว่าจะเป็นท่านฉัตรชัยพรหมเลิศเป็นอดีตปลัดมหาดไทยคุณชาติพงษ์จีรพันธ์อดีตรองอัยการสูงสุดและพลตำรวจเอกวินัยทองสองทั้งหมดนี้จะร่วมกันสอบ